จิตดี เจ็ด ปีต้องทนอะไรกับพุทธเคยคิดจะลาออกวันละร้อยรอบ จากที่ทราบกันว่าพิธีกรข่าวคู่ใจ พุทธอภิวรรณ อย่าง จิตดี ศรีดี ผู้ประกาศสาวคนดังลาออกจากรายการ ทุบโต๊ะข่าวย้ายไปอ่านข่าวรายการอรุณอมรินทร์ พร้อมกับแซวตัวเองว่า จิตดีจะได้พูดแล้วค่ะ ล่าสุดจิตดีเผย เจ็ด ปีต้องทนอะไรกับพุทธบ้าง โดยเธอเล่าว่าเปลี่ยนชีวิตเลยทุกอย่างเพราะต้องมานั่งอ่านข่าวเช้าเมื่อพูดถึงพี่พุทธ กับการทำงานด้วยกันมาเจ็ดปีรับแลกมาด้วยน้ำตามีความเครียดและความกดดันเรื่องงานเมื่อโดนดุโดนด่า เคยคิดจะลาออกวันละร้อยรอบแต่ก็ปกติเป็นเรื่องงานก็ต้องสู้ ย้อนกลับไปเราก็ไม่เคยถามว่าทำไมพี่เขาเลือกเรา แต่ได้ยินที่น้องๆในทีมพูดว่า ไอ้เจี๊ยบไม่เคยคิดร้ายกับใครเนอะ เอามันมานั่นแหละเมื่อมาเป็นหัวหน้าลูกน้อง ทำให้เห็นบทบาทที่เปลี่ยนของอีกฝ่าย ทำงานกับพี่พุทธไม่มีคำว่าไม่ได้ทุกอย่างต้องได้แต่ก่อนก็กดดันเครียดใครจะทนอยู่อยากลาออก แต่วันหนึ่งได้เคยคุยว่าพี่เขาต้องทำแบบนี้เพราะอะไร มีการปรับความเข้าใจกันก็เข้าใจเขา เรื่องกดดันเป็นเรื่องปกติก็ผ่านมาได้